เมื่อคุณฝันว่าได้ทำของมีค่าสูญหาย ทำแหวนหาย ทำสร้อยหายเนี่ย เป็นความฝันที่สะท้อนจิตวิทยาและโชคลาง ฝันว่าทำของหายเนี่ยเป็นภาพสะท้อนถึงความเครียดในปัจจุบัน ทางทางด้านจิตวิทยา ฝันว่าทำของมีค่าหาย แหวนทอง เพชร กระเป๋า โทรศัพท์มือถือ สะท้อนว่าคุณกำลังวิตกกังวล ว่าจะสูญเสียสิ่งสำคัญในชีวิต อาจเป็นคนรักงานโอกาสความมั่นคง เป็นสัญญาณเตือนว่าคุณรู้สึกไม่มั่นใจ มีความไม่มั่นคง มีความกังวลในอนาคต กังวลเรื่องเศรษฐกิจ ระวังการตัดสินใจที่เร่งด่วนและการรักษาทรัพย์สิน การที่คุณฝันว่าทำของหายเนี่ย คือคุณนะรู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกไม่มั่นคง กลัวว่าจะรักษาทรัพย์สินไม่ได้ ด้านความเชื่อและการทำนายฝัน ตามตำราไทยโบราณเชื่อว่า ฝันว่าของหายแล้วหาไม่เจอ เป็นฝันดี จะได้ลาภจากคนไกล สิ่งที่สูญหายกลับคืนมา ฝันว่าของหายแล้วหาเจอเนี่ยหมายถึงอุปสรรคจะคลี่คลาย จะได้รับข่าวดีจากทางไกล ฝันว่าทำของหายแล้วหาไม่เจอ ก็คือจะได้โชคลาภจากคนทางไกล สิ่งที่สูญหายเนี่ยจะได้กลับมาคืน คือสิ่งที่ อืม สิ่งที่เคยทำหายจะได้กลับมาคืนในรูปแบบอื่น เช่น เคยทำทองหาย แต่อาจจะมีคนเนี่ยซื้อแหวนเพชรมาให้แทนอะไรแบบเนี้ย ก็คือว่าของที่เคยทำสูญหายไปจะได้กลับคืนมาในรูปแบบอื่น เลขนำโชค ฝันว่าทำของมีค่าหาย เลขเด่น ห้า หก เก้า ตัวอย่าง ห้าหก ห้าหก ห้าเก้า ห้าเก้า ห้าหกเก้า หกห้า ฝันว่าทำของหายแล้วหาเจอ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ สี่แปด สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งแปด แปดสี่ ความฝันเป็นการสื่อสาร บางครั้งเนี่ยความฝันนะ มันก็เป็นการสื่อสารระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับมนุษย์เนี่ยแหละ คือบางครั้งอ่ะมนุษย์ที่ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ ก็อาจจะไม่ไม่เข้าใจอะไรว่า คือบางครั้งเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมาเตือนภัยเราผ่านทางความฝัน โดยที่ว่า เอ่อ กษัตริย์สมัยโบราณน่ะ มักจะฝันเห็นอะไรแปลกๆ ฝันเห็นเรื่องราวสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นในโลกอนาคต ฝันเห็นสิ่งที่มันลี้ลับ การฝันเห็นของหายแล้วหาไม่เจอ ฝันว่าทำของหายแล้วหาไม่เจอ หรือว่าฝันว่าทำของหายแล้วหาเจอเนี่ย มันเป็นภาพสะท้อนว่าคุณน่ะกำลังมีความกังวลเกี่ยวกับเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดก สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ